สำหรับหัวข้อนี้นะครับเราก็จะเป็นการ เรียนเกี่ยวกับ เคมีคำนวณนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ ซึ่ง ตัวปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นการที่จะเอาพวกสารเคมีต่างๆมาคำนวณหาโมลคำนวณหามวลนะครับนะ นะครับต่างๆจำนวนโมเลกุลจำนวนอะตอมอะไรเงี้ยครับเนาะ คราวนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ใน part แรกเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ นะครับตัวของธาตุแล้วก็สารประกอบ เป็นหลักเลยนะครับดังนั้นก่อนที่จะเรียนเกี่ยวกับปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยเราต้องมาเข้าใจ พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับธาตุและสารประกอบก่อนนะครับว่ามันคืออะไรเนาะ พี่ก็เชื่อว่าพวกเราได้เรียนมาบ้างละตอนที่พวกเราอยู่ชั้นม.ม.ต้นนะแต่อาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับมาดูอันแรกนะธาตุธาตุคืออะไรธาตุคือสารที่ประกอบด้วยนะครับนะอะตอมชนิดเดียวกันทั้งหมดนะ ก็ไม่มีอะตอมอื่นเข้ามาปนเลยนะครับเช่นถ้าสมมติพี่นำคาร์บอนมาคาร์บอนตรงนี้ก็คืออ่าอยู่ในรูปของเพชรนะครับเนาะคาร์บอนจะมีสอง สอง สองรูปนะครับก็คือตัวของเพชรกับกราไฟต์นะครับอันนี้ก็เอาเพชรมาเนาะมันจะได้มีสีสันสวยงามนิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าเรานำธาตุคาร์บอนมาเนี่ยเราก็จะพบว่าทุกๆ พื้นที่นะครับนะ ของเพชรเนี่ยตรงนี้ก็จะประกอบด้วยอะตอมของคาร์บอนทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะเข้าใจ เรื่องธาตุเนี่ยให้มันลึกกว่านี้พี่ขอมาอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุก่อนนะครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุคืออะไร สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุเนี่ยก็บอกให้ทราบว่าธาตุหนึ่งอะตอมเนี่ยมีเพนเพนก็คือโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนเนี่ยอย่างละกี่ตัวหนึ่งอะตอม หนึ่งอะตอมเน้นตรงนี้นะอะตอมมีลักษณะเป็นยังไงเป็นทรงกลมถูกไหมจำได้ไหมทรงกลม นะ แล้วก็อ่าไม่เป็นทรงกลม ทรงกลมนะครับนะ แบบนี้นะแล้วก็ตรงกลางนะมีทรงกลมเล็กอีกอันหนึ่งอยู่นะครับ ทรงกลมเล็กตรงนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ของโปรตอนบวกอะไรบวกนิวตรอนแล้วก็รอบๆตรงนี้มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่นะอันนี้ก็คือลักษณะโครงสร้างของอะตอมอันนี้ก็คืออะตอมหนึ่งอะตอมนะครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุเนี่ยเป็นยังไงก็เรียนมาละนะตอนปรับพื้นฐานเนาะ X A Z นะครับ X A Z X คือธาตุใดๆนะ A คือเลขมวลนะครับเลขมวลก็จะบอกถึงตัว โปรตอน บวกนิวตรอนนะครับส่วน Z เนี่ย Z ก็จะหมายถึงเลขอะตอมนะครับนะ เลขอะตอมเลขอะตอมหมายถึงหมายถึงโปรตอนอ้าวแล้วทำไมในนี้ไม่พูดถึงอิเล็กตรอนนะครับนะ คราวนี้อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าพูดถึงธาตุพูดถึงสารประกอบเนี่ยนะครับ จำไว้เสมอว่ามันต้องเป็นกลางทางทางไฟฟ้า นะธาตุสารประกอบต้องเป็นกลางทางไฟฟ้า ต้องเป็นกลางทางไฟฟ้า ทางไฟฟ้านะมาต้องเป็นกลางนะต้องเป็นกลางทางไฟฟ้าหมายความว่า โปรตอนจะต้องเท่ากับอิเล็กตรอนเสมอนะโปรตอนจะต้องเท่ากับอิเล็กตรอนเสมอถ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนไม่เท่ากันเนี่ยเขาจะเรียกว่าไอออน นะเขาจะเรียกว่าไอออนนะครับนะ คราวนี้อย่างที่บอกนะว่าเราย้อนกลับมาดูตรงนี้นะ Z บอกถึงเลขอะตอมถูกไหมนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย มันพูดถึงธาตุเนี่ยครับเนาะตัวของอิเล็กตรอนก็จะเท่ากับโปรตอน ถูกไหมนะเมื่อเราทราบอิเล็กตรอนเนี่ยเราจะทราบ โทษทีเมื่อเราทราบโปรตอนเราจะทราบอิเล็กตรอน นะ ทำให้ทราบอิเล็กตรอนทันทีนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับตัวของอ่าอิเล็กตรอนเราก็ต้องมาดูนะครับว่า อ่า ของเรามันเป็นธาตุหรือเปล่า หรือว่าเป็นไอออนแต่ว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตรงนี้เน้นของธาตุเนาะธาตุก็คือต้องเป็นกลางนะเมื่อทราบโปรตอนจะทราบอิเล็กตรอนทันทีเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดในเรื่องของไอออนอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะ อ่ะคราวนี้เราลองย้อนกลับมาดูเราบอกว่าเฮ้ยธาตุประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียวกันทั้งหมด ไม่มีอะตอมชนิดอื่นเนี่ยเข้ามาเข้ามาแปลกปลอมเลยอ่ะอันนี้เป็นคาร์บอนถูกไหมคาร์บอนสัญลักษณ์เป็นอะไร ซี สิบสอง หก นั่นหมายความว่าหนึ่ง อะตอมของคาร์บอนนะครับนะ หนึ่งอะตอมคาร์บอนเงี้ย ก็ มีโปรตอนกี่ตัวโปรตอนเลขล่างหกเนาะอิเล็กตรอนเป็นธาตุต้องหกนิวตรอนบนลบล่างเป็นหก ดังนั้นหมายความว่าหนึ่งอะตอมของคาร์บอนเนี่ยมีโปรตอนหกนิวตรอนหกและที่ไม่พลาดเลยคืออิเล็กตรอนก็ต้องหกตัว นะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาอะตอมของใครอะตอมของ ธาตุคาร์บอนตรงนี้มาวิเคราะห์ เนาะ เราก็จะพบว่าในของในตัวธาตุคาร์บอนเนี่ยก็จะมีอะตอมที่เป็นแบบเดียวกันคือแบบนี้นะมีโปรตอนหกนิวตรอนหกอิเล็กตรอนเท่าไหร่อิเล็กตรอนหกอันนี้เป็นสิบหกแน่เนี่ยอิเล็กตรอนหกตัวนะเหมือนกันหมดเลยนะไม่มีอะตอม อันอื่นเข้ามาปนเลยก็คือไม่มีอะตอมที่มีโปรตอนที่ไม่เท่ากับหกนะเข้ามาปนเลยนะครับนะ หน่วยของธาตุหน่วยคือลักษณะนามนะครับหน่วยของลักษณะนามหน่วยของธาตุก็คืออะตอมอันนี้เราต้องให้ความสนใจนะไม่ได้นะอันนี้สำคัญมากกับการเรียนปริมาณสารหน่วยของธาตุคือ อะตอม นะครับนะ และที่สำคัญถ้าพูดถึงธาตุเนี่ยธาตุต้องไม่มีเลขห้อยนะครับนะปกตินะธาตุต้องไม่มีเลขห้อยนะครับนะ จะถึงถึงจะใช้คำว่าอะตอมได้นะอ่ะโอเค ต่อไปนะครับเนาะไอออนของธาตุบ้าง เราเรียนเรื่องธาตุมาละไอออนของธาตุบ้างนะครับนะไอออนของธาตุก็คือเป็นเป็นสารที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงจำนวนอิเล็กตรอนเท่านั้น นะเมื่อเทียบกับกับที่เป็นธาตุธาตุโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันแต่ไอออนเนี่ยโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะไม่เท่ากันละนะครับแบ่งออกเป็นไอออนบวกกับไอออนลบไอออนบวกก็คือเกิดจากการที่ธาตุสูญเสียอิเล็กตรอนออกไปจากอะตอม ไอออนลบก็เกิดจากการที่ธาตุรับอิเล็กตรอนเข้ามาในอะตอมหน่วยของไอออนก็คือไอออนนั่นแหละ เช่นพี่เขียนตรงนี้ Na บวกอันนี้คือหนึ่ง หนึ่งไอออน Na บวกอันนี้อีกหนึ่งไอออน Na บวกหนึ่งไอออนอันนี้แสดงว่าเรามี N N Na บวกเท่าไหร่ มีสามไอออน เห็นไหมลักษณะนามเนาะ มีสามไอออนอย่างเงี้ยตารางเปรียบเทียบนะครับอันนี้อาจจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับนะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างธาตุกับไอออนนะครับอันนี้เป็นไอออน ไอออนดูอันนี้เป็นไอออนบวกอันนี้เป็นไอออนลบถูกไหม เอามาดูตัวแรกโปรตอนนะครับ จำได้ไหมว่าไอออนของธาตุเนี่ยโปรตอนนิวตรอนต้องต้องทำไมต้องเท่ากับธาตุเสมอนะครับมาดูตัวของธาตุก่อนโปรตอนเท่าไหร่หก อิเล็กตรอนหกนิวตรอนหกแน่นอนว่า ถ้าเป็นไอออนโปรตอนก็ต้องเท่ากับหกนิวตรอนต้องเท่ากับหกด้วย นะ คราวนี้อิเล็กตรอนบ้างอิเล็กตรอนตรงนี้ต้องดูประจุประจุบวกสองแสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไปสองตัว จากเดิมเป็นธาตุมีหกเหลือเท่าไหร่เสียไปสองเหลือสี่ นะประจุลบแสดงว่ารับอิเล็กตรอนเข้ามาจากเดิมมีหกรับเข้ามาสองกลายเป็นแปดนะครับ คราวนี้เรามาดูนะว่าเฮ้ยมันเกิดบวกเกิดลบยังไงประจุบวกตรงนี้แสดงถึง ตัวโปรตอนทุกคนเห็นไหมครับว่าในนี้ สามสารสามตัวนี้โปรตอนเท่ากันเนาะ เห็นไหมเพราะเพราะตัวอะไรสัญลักษณ์มันเหมือนกันนะครับนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับ อ่ะดูถ้าถ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนทำไม เท่ากันเห็นไหมมันหักล้างกันมันเลยไม่แสดงประจุความจริงเราอาจจะเขียนศูนย์แบบนี้ก็ได้ นะครับนะ แต่เขาไม่เขียนนะครับเนาะอ่ะมาดู ตัวของ ไอออนบวกไอออนบวกเนี่ยนะครับ เป็นไงอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนเหลือเท่าไหร่เหลือสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับมันเสียอิเล็กตรอนไปสองตัวเนาะ ก็เลยแสดงอำนาจประจุกี่บวกสองบวกเห็นไหมมันเกินมาบวกสองเกินมาหักล้างกันไปสี่ตัวบวกลบ นะ คราวนี้ ไอออนลบบ้างไอออนลบมีอิเล็กตรอนแปดตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมครับหักล้างกันไป หก คู่เห็นไหมอันนี้ก็เลยแสดงอำนาจลบสองอันนี้แสดงอำนาจบวกเลย บวกสองดังนั้นเนี่ยเข้าใจหรือยังว่าไอออนบวกเนี่ยเกิดจากต้องเกิดจากการสูญเสียอิเล็กตรอนออกไปจากอะตอมเสียไปกี่ตัวก็เกิดเท่านั้นบวกเสียไปหนึ่งตัวก็เกิดบวกหนึ่ง สองตัวบวกสอง สามตัวบวกสามอย่างเงี้ยเป็นต้น ไอออนลบเกิดจากธาตุรับอิเล็กตรอนเข้ามาในอะตอมนะครับ รับมาหนึ่งตัวก็ติดลบหนึ่ง สองตัวก็ติดลบสอง สามตัวก็ติดลบสามอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แต่ขณะที่ไอออน กับธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยโปรตอนต้องเท่ากันเสมอนะเช่นตรงนี้เป็นธาตุคาร์บอนกับไอออนของคาร์บอนอย่างเงี้ยนะก็โปรตอนกับนิวตรอนก็จะต้อง เท่ากันเสมอนะถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็ไปก็จะมีเฉพาะอะไร เฉพาะตัวของอิเล็กตรอนเท่านั้น โทษทีอิเล็กตรอนเท่านั้นนะที่เปลี่ยนนะครับ โอเคนะพี่ว่าพวกเราน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ อาจากนั้นเรามาดูว่าเราทราบสัญลักษณ์นิวเคลียร์เราทราบว่ามันมีโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนคราวนี้เรามาดูมวลของอิเล็กตรอนและมวลมวลของอิเล็กตรอนโปรตอนและนิวตรอนหนึ่งตัวบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เราเรียนมาละในเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะครับเราทราบแล้วว่ามวลของอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี่ย มีค่าเท่ากับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณสิบกำลังลบยี่สิบแปด นะ ขณะที่มวลของโปรตอนกับมวลของนิวตรอนเนี่ยมันจะมีค่าใกล้เคียงกันจนถือว่าเท่ากันนะครับก็ มวลของโปรตอนกับนิวตรอนหนึ่งตัวก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่กรัม เราจะเห็นนะครับว่าลบยี่สิบแปดกับลบยี่สิบสี่ยังไงลบยี่สิบสี่ก็ต้องมากกว่าเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะถือว่ามวลของอิเล็กตรอนน้อยมากๆเมื่อเทียบกับมวลของโปรตอนและนิวตรอนนะครับ เวลาเขาคิดมวลเนี่ยเขาเลยไม่เอามวลของอิเล็กตรอนเข้ามาคิดเลย จำไว้เสมอนะ เช่นถ้าพี่บอกว่ามวลของคาร์บอนหนึ่ง หนึ่งอะตอมกับมวลของอ่าคาร์บอนสองบวกหนึ่งไอออนกับมวลของคาร์บอนสองลบหนึ่ง หนึ่งไอออนเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากัน เพราะอะไรเพราะว่าเขาจะเอาเฉพาะมวลของโปรตอนกับนิวตรอน มาคิดซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยโปรตอนกับนิวตรอนมันเท่ากันถูกไหมมวลย่อมเท่ากันถึงแม้อิเล็กตรอนไม่เท่ากันก็ตามแต่ว่าเขาไม่เอาอิเล็กตรอนมาคิดอยู่ละนะดังนั้นเนี่ย มวลของธาตุกับมวลของไอออนชนิดเดียวกันเนี่ยเลยมีค่าเท่ากันนะครับประมาณกันนะ อ่ะมาดูสารประกอบบ้างสารประกอบคืออะไรสารประกอบคือสารที่เกิดจากการรวมตัวของอะตอมของธาตุตั้งแต่สองอะตอมขึ้นไปนะครับนะถ้าเป็นอ่าอันนี้พี่ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าความจริงเนี่ยนิยามของสารสารสารประกอบเนี่ยในตำราเนี่ยทั่วไปเขาจะบอกว่าสารประกอบเกิดจากการรวมตัวอะตอมของธาตุตั้งแต่อะไร ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะแต่คราวนี้เนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการเรียนปริมาณสารนะครับเนาะพี่ก็เลยใช้นิยามของพี่เองนะว่าสารประกอบเนี่ยเกิดจากการรวมตัว ของอะตอมตั้งแต่สองอะตอมขึ้นไปเอาง่ายๆพี่ต้องการสื่อว่าสารประกอบมีเลขห้อยอย่างเงี้ยนะ สารประกอบมีเลขห้อยโดยพี่แบ่งออกเป็นนะครับว่า สารประกอบชนิดแรกก็คือสารประกอบที่เกิดจากอะตอม นะอะตอมชนิดเดียวกันเช่น โอ สอง เอฟ สอง เอส แปด พี สี่ อย่างเงี้ย นะ ซึ่ง พวกเนี้ย ใน ตัวของไอ ตัวของไอตำราทั่วไปเขาจะถือว่าเป็นธาตุนะแต่ว่าเนื่องจากว่า สารประกอบเหล่านี้มันใช้คำว่าโมเลกุลธาตุเหล่านี้มันใช้คำว่าโมเลกุลมันอยู่เป็นโมเลกุลมันมีเลขห้อยอย่างเงี้ยนะดังนั้นพี่ก็เลยเอามันมาจัดไว้ตรงตรงที่เป็น สารประกอบแต่ว่าพี่ก็ remark ไว้ว่าเป็นสารประกอบที่เกิดจากอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน นะเพื่อให้ง่ายนะครับเนาะต่อการเรียนปริมาณสารนะครับนะ อ่ะคราวนี้ อันเนี้ยก็จะเป็นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่น โอ สอง ตรงนี้ โอ สอง คือสารประกอบแต่ถ้า O แต่ถ้า O เฉยๆอย่างเงี้ยนะ O เฉยๆตรงเนี้ยอันนี้คือธาตุอย่างเงี้ยอันนี้คือความหมายที่พี่ต้องการสื่อเนาะ P ฟอสฟอรัสอันนี้ธาตุแต่ถ้าเป็น พี แปด ตรงนี้คือสารประกอบคือสองอันจะใช้ลักษณะนามต่างกันเลยนะครับนะต่างกันยังไงถ้าเป็นสารประกอบเนี่ยลักษณะนามมันจะเป็นโมเลกุล นะ ดังนั้นเนี่ย โอ ทู ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็คือลักษณะนามจะเป็นโมเลกุล แต่ O ตรงนี้จะเป็นอะตอม อย่างเงี้ยเป็นต้น P ตรงนี้เป็นอะไร ลักษณะนามเป็นอะตอมแต่ พี สี่ เป็น โมเลกุลอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเอามันมาไว้ในกลุ่มเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสารประกอบที่เกิดจากอะตอมของธาตุต่างชนิดกันนะครับก็ เยอะแยะเลยนะครับเนาะก็อย่างเช่น เอช ทู โอ เอ็น เอช สาม ซี โอ ทู ซี เอช สี่ เงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นสารประกอบที่เกิดจากอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน แน่นอนนะครับว่า หน่วยที่เรียกใช้สารประกอบคือโมเลกุลนะยกตัวอย่างเช่นแอมโมเนียแอมโมเนียเห็นไหมครับว่า อันเนี้ยหนึ่งโมเลกุลของแอมโมเนียถูกไหม เห็นไหมใช้คำว่าโมเลกุล หนึ่งโมเลกุลของแอมโมเนียนะครับประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่งโมเลกุลของแอมโมเนียก็จะมี N เห็นไหม N อย่างเดียว N เห็นไหมไม่มีเลขห้อยตรงนี้ N หมายถึงธาตุเนาะ N เท่าไหร่หนึ่งอะ เห็นไหมลักษณะนามอะตอมเห็นปะมี H เท่าไหร่ สาม อะตอมเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ เอช ทู โอ ก็เหมือนกัน เอช ทู โอ หนึ่ง หนึ่งโมเลกุลมี O เท่าไหร่ O หนึ่งอะตอม มี H เท่าไหร่ H เท่ากับ สองอะตอม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ โอเคเนาะอันนี้เราเข้าใจความหมายของธาตุและสารประกอบไปแล้วนะครับเนาะ ธาตุก็คืออ่าสารที่ประกอบด้วยอะตอมเช่นเดียวกันธาตุต้องไม่มีเลขห้อยนะครับนะขณะที่สารประกอบเนี่ยก็จะมีเลขห้อยหน่วยของสารประกอบก็จะเป็นโมเลกุลโดยที่สารประกอบก็เกิดจากการรวมตัวของอะตอมตั้งแต่สองอะตอมขึ้นไปนะครับอืม อ่า คราวนี้จะเป็นการคำนวณละ นะ จะเป็นการคำนวณละนะ มาดูการคำนวณบ้างนะครับการคำนวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการคำนวณเกี่ยวกับมวลของธาตุหนึ่งอะตอมนะครับมวลของธาตุหนึ่งอะตอมนะครับ นึกถึงหนึ่งอะตอมนะหนึ่งอะตอมก็คือนึกถึงลูกบอลหนึ่งลูกถูกไหม หนึ่งลูกอะไรหนึ่งลูกใหญ่ที่มีลูกเล็กอยู่ข้างในลูกเล็กก็คือจะเป็นที่อยู่ของอะไรโปรตอนกับกับนิวตรอนถูกไหม ดังนั้นมวลหรือน้ำหนักของธาตุหนึ่งอะตอมเนี่ย มันก็ต้องเกิดจากน้ำหนักของโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนที่อยู่ข้างในนั้นถูกไหม ใช่ป่ะนะก็ต้องเกิดจากมวลของอ่าโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนที่อยู่ข้างในข้างในนั้นเนี่ยรวมกัน นะ โอเคไหมนะอ่ะคราวนี้เราจำได้ไหมมวลของอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเท่ากับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณสิบกำลังลบยี่สิบแปด กรัม มวลของโปรตอนหนึ่งตัวก็เท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัมขณะมวลของนิวตรอนหนึ่งตัวก็จะเป็น หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัมนะครับเท่ากับมวลของอะไรเท่ากับมวลของอ่า ตัวของ นิวตรอนเลยนะครับเนาะและคราวนี้พี่ก็จะกำหนดไม่ใช่พี่สิต้องเป็นอ่า ตำรานะครับก็จะบอกว่าหนึ่งจุดให้ตัวเลข หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เอ เอ็ม ยู หรือว่า หนึ่ง ยู นะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เอ เอ็ม ยู หรือว่า หนึ่ง ยู นะ อ่ะคราวนี้เขาก็ให้เราจงคำนวณหามวลของธาตุคาร์บอนหนึ่งอะตอมนะครับมวลของธาตุคาร์บอนหนึ่งอะตอม อ่ะดังนั้นเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบของคาร์บอนหนึ่งอะตอมก่อนคาร์บอนหนึ่งอะตอมรู้ได้ไงว่ามีมีองค์ประกอบอะไรบ้างก็ต้องดูสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนาะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของคาร์บอนเนี่ยก็จะเป็น ซี สิบสอง หก ดังนั้นหนึ่งอะตอมของมันก็ต้องมีโปรตอนเท่าไหร่ หก อิเล็กตรอนรู้เลยมันเป็นธาตุต้องเป็นหกเนาะนิวตรอนบนลบล่างก็เป็นหก ดังนั้นหนึ่งอะตอมเนี่ยเห็นไหมของคาร์บอนเนี่ยหนึ่งอะตอมนะก็จะมีโปรตอนหกตัวนิวตรอนหกตัวแล้วก็อิเล็กตรอนหกตัวนะครับ คราวนี้มวลของอะไรมวลของอ่าคาร์บอนหนึ่งอะตอมเนี่ยก็จะเกิดจากอะไรก็เกิดจากผลรวมของมวลของอะไรมวลของโปรตอนบวกมวลนิวตรอนแล้วก็มวลอิเล็กตรอนนะครับรวมกัน นะ โปรตอนหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่น้ำหนัก หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัมเรามีโปรตอนกี่ตัว ตอนนี้เรามีโปรตอนทั้งหมดหกตัว ก็ต้องเอาหกคูณเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ ขณะที่นิวตรอนเรามีนิวตรอนเท่าไหร่ นิวตรอนหกตัวหนึ่งตัวหนัก หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัมนะขณะที่อิเล็กตรอนนะครับเรามีอิเล็กตรอนทั้งหมดเท่าไหร่ เรามีอิเล็กตรอนหกตัวเช่นเดียวกันอิเล็กตรอนหนึ่งตัวหนักเท่าไหร่ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณสิบกำลังลบยี่สิบแปด กรัม คราวนี้เราจะเห็นนะครับว่ามวลของอิเล็กตรอนมันน้อยมากๆไม่ต้องเอามาคิด นะไม่ต้องเอามาคิดดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยถือว่ามวลของธาตุใดๆหนึ่งอะตอมเนี่ยมันก็คือมวลของอะไร มวลของอ่า นิวเคลียสหรือมวลของโปรตอนบวกนิวตรอนถูกไหมเพราะเนี่ยเลขมวลเนี่ยเห็นไหมเลขมวลเนี่ยก็คือ A ถูกไหมมันเลยหมายถึง เลขที่บอกถึงจำนวนโปรตอนบวกนิวตรอนไม่ต้องเอาอิเล็กตรอนเข้ามานะเพราะอิเล็กตรอนมวลมันน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นมวลของคาร์บอนหนึ่งอะตอมก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ คูณกับเท่าไหร่ หกบวกหกก็คือสิบสองนะก็เป็น สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัมหรือเท่ากับ สิบสอง เอ เอ็ม ยู หรือ สิบสอง ยู นั่นเอง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไปเจอโจทย์แล้วเราเห็นนะครับนะตัวเลข เอ เอ็ม ยู เนี่ย ก็แสดงว่า ตัวเลขนั้นกำลังคูณอยู่กับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ อยู่นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย สรุปได้เลยนะครับว่า อันนี้เป็นตัวอย่างของคาร์บอนครับเนาะสังเกตดูนะครับว่า เราคิดมวลของมวลของคาร์บอนหนึ่งอะตอมถูกไหม มวลของคาร์บอนหนึ่งอะตอมมันก็สัมพันธ์กับเลขมวลเห็นไหมมันคือเลขมวลตรงนี้เนาะแล้วมาคูณกับเท่าไหร่คูณกับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ดังนั้นถ้าเราเจอนะครับนะข้อสอบถามมวลของธาตุใดๆหนึ่งอะตอมอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถทำได้โดยเอาอะไร เอาเลขมวลถูกไหมเลขมวลคูณกับเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ไปเลยเช่น นะ โซเดียมอย่างเงี้ยอ่ะโซเดียมหนึ่งอะตอมหนักเท่าไหร่ไม่ต้องไปวาดไม่ต้องไปหาอย่างนี้ละก็เอาอะไร ก็เอาเลขเท่าไหร่ยี่สิบสามถูกไหมตรงเนี้ยคูณกับเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่กรัมเลยหรือหรือเท่ากับยี่สิบสามอะไร เอ เอ็ม ยู ถูกไหมอลูมิเนียมนะครับนะเลขอะตอม สัญลักษณ์นิวเคลียร์คือยี่สิบเจ็ด สิบสามเนาะแสดงว่าอลูมิเนียมหนึ่งอะตอมก็จะหนักยี่สิบเจ็ดคูณเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่กรัมหรือเท่ากับยี่สิบเจ็ดอะไร ยี่สิบเจ็ด เอ เอ็ม ยู นั่นเอง นะอ่ะเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง แล้วไฮโดรเจนล่ะ เอช หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอะตอม ก็หนักเท่าไหร่หนึ่งคูณเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบ ยี่สิบสี่หรือเท่ากับเท่าไหร่หนึ่ง เอ เอ็ม ยู นั่นเองนะครับ โอเคไหมตรงนี้ โอเคเนาะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัด ยังสิยังไม่ใช่แบบฝึกหัดสิเป็นมวลอะตอมสัมพัทธ์ก่อนนะครับนะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ อ่ะคราวนี้มวลอะตอมสัมพัทธ์คืออะไรเมื่อกี้มวลของธาตุหนึ่งอะตอมนะ มวลธาตุหนึ่งอะตอมมวลอะตอมสัมพัทธ์เอาง่ายๆนะมวลอะตอมสัมพัทธ์เนี่ยมันคือ มวลของธาตุเนี่ย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม อะตอม นะ ตรงเนี้ยมันคือมวลของธาตุทั้งหมด หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม อะตอม แล้วมวลอะตอมสัมพัทธ์เนี่ยหาได้จากอะไร สัมพัทธ์คือการเปรียบเทียบนะครับเนาะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ก็คือหาได้โดยการเปรียบเทียบมวลของธาตุหนึ่งอะตอมของธาตุใดๆตรงนี้หนึ่งอะตอมกับมวลของธาตุมาตรฐาน นะ ธาตุมาตรฐานก็คือเอามวลของธาตุหนึ่งอะตอมหารด้วยมวลของธาตุมาตรฐานนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีสูตรที่แบบเต็มๆของมันอยู่ ธาตุมาตรฐานตรงนี้ ปัจจุบันที่เราใช้เนี่ยนะ ธาตุมาตรฐานตรงนี้ ปัจจุบันที่เราใช้ก็คือจะเป็นธาตุคาร์บอน นะ ธาตุคาร์บอนตัวนี้นะที่เราใช้นะ เปรียบเทียบ คำว่าเปรียบเทียบเนี่ยก็คือหมายถึงการเอามาหารกันนั่นเองนะครับ มวลอะตอมสัมพัทธ์หาได้จากนะครับนะ เอา อ่า อันนี้สูตรเนาะ มวลของธาตุหนึ่งอะตอม หนึ่งอะตอมมีหน่วยเป็นกรัมนะครับนะ อาหารด้วยหนึ่งส่วนสิบสอง คูณด้วยมวลของคาร์บอนสิบสอง ตัวเนี้ย หมายถึงคาร์บอนไอโซโทปสิบสองนะ ก็คือคาร์บอนสิบสอง อย่างนี้ก็ได้นะ สิบสอง ตัวเลขตัวนี้ไม่ใช่เอามาคำนวณนะ ไม่ใช่นะ อ่ะ มวลของคาร์บอน อ่า สิบสอง หนึ่งอะตอม นะครับนะ อันนี้ก็เป็นหน่วยเป็นกรัม ทำให้มวลอะตอมสัมพัทธ์มีหน่วยไหม มวลอะตอมสัมพัทธ์จะไม่มีหน่วย มันตัดกัน นะ มันตัดกันนะ อ่ะ คราวนี้ หนูจำอันนี้ได้ไหม มวลของธาตุคาร์บอนหนึ่งอะตอมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้ คาร์บอนสิบสอง หนึ่งอะตอม หรือ C สิบสอง เห็นไหม ก็คือเอา สิบสอง คูณเท่าไหร่ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม ดังนั้นเนี่ย สูตรตรงนี้ก็จะเป็น มวลของ ธาตุใดๆนะ หนึ่งอะตอม หารด้วยครับ หนึ่งส่วนเท่าไหร่ สิบสอง คูณเท่าไหร่ครับ มวลของคาร์บอนสิบสอง ก็คือ สิบสอง คูณเท่าไหร่ ลบยี่สิบสี่ นะครับ ตัด ตัด เห็นไหม มันก็ได้สูตรนี้ออกมานะ มันก็คือมวลของธาตุหนึ่งอะตอมหารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ คราวนี้พี่ต้องการที่จะ ขยายความหมายตรงนี้อีกนะ อ่ะ ทุกคนดูตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์เนี่ย มีค่าเท่ากับมวลของธาตุหนึ่งอะตอมนะ อ่า หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ คราวนี้ขยายต่อเท่ากับมวลของธาตุ หนึ่งอะตอม คูณกับ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ เชื่อไหมมันมหัศจรรย์มากเลย ตัวเลขตัวเนี้ย หนึ่งหารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ เนี่ย มีค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลัง ยี่สิบสาม ดังนั้นนะครับนะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ก็เลยเท่ากับมวลของธาตุ หนึ่งอะตอม คูณด้วยเท่าไหร่ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม เห็นไหมพี่เลย อ่า พี่เลยบอกว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์มันก็คืออะไร มันก็คือมวลของธาตุทั้งหมดเท่าไหร่ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อะตอม เนาะ เพราะอะไร เพราะว่าเห็นไหม หนึ่งอะตอมหนัก มวลของธาตุหนึ่งอะตอมหนักเท่านี้ นะ แล้ว หกจุดศูนย์สอง หนักเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นไหม นั้นมวลอะตอมสัมพัทธ์ก็เลย อ่า พี่ให้ความหมายมันก็คือมวลของธาตุทั้งหมด หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อะตอม ซึ่งต่อไปเราจะรู้ว่าไอ้ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยี่สิบสาม อะตอมตัวนี้มันก็คือหนึ่งมวลของธาตุใดๆนั่นแหละนะ แต่ว่าตอนนี้เอาไว้ก่อนนะครับนะ และ ที่สำคัญนะเด็กๆนะ ตัวเลขตัวนี้ต้องจำเอาไว้เสมอครับ เนื่องจาก หนึ่ง ส่วนเท่าไหร่ หนึ่ง ส่วนเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกหก คูณเท่าไหร่ สิบกำลัง ลบยี่สิบสี่เนี่ย มัน มันมีค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลัง ยี่สิบสาม อ่ะ ลองย้ายข้างดู เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า หนึ่งจุดหกหก คูณเท่าไหร่ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ แล้วคูณ หกจุด ศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม มันมีค่าเท่ากับหนึ่ง มหัศจรรย์มากเลยนะ เพราะเนี่ย อันเนี้ยเด็กๆจะต้องรู้นะ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะ ตัวเลขสองตัวเนี้ยสำคัญมากต้องรู้นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ คราวนี้การเปรียบเทียบมวลอะตอมนะสัมพัทธ์เพิ่มคำนี้หนึ่งพี่ตกเนาะ ของธาตุสองชนิดนะครับ ความจริงถามว่าจะเป็นต้องจำสูตรไหม ไม่จำเป็นนะครับนะ ไม่จำเป็นนะ แต่ว่า อ่า ให้ไว้ก่อนนะครับเนาะ อ่า เราก็จะได้ว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์ สมมติมีธาตุสองชนิด A กับ B เนาะ เราก็ได้ว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์ ของ A หารด้วยมวลอะตอมสัมพัทธ์ ของ B เท่ากับมวลของ A หนึ่ง อะตอม หารด้วยมวลของ B หนึ่ง อะตอม อย่าลืมนะ มวลอะตอมสัมพัทธ์กับมวลของ กับมวลของธาตุหนึ่งอะตอมต่างกัน มวลอะตอมสัมพัทธ์ก็คือมวลของธาตุทั้งหมด หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยี่สิบสาม อะตอมนะ ส่วนมวลของธาตุหนึ่งอะตอมก็คือมวลของธาตุหนึ่งอะตอมนั่นแหละนะครับ โอเคเนาะ ตรงนี้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดีๆนะ เพราะว่าสำคัญมากๆนะต่อการคำนวณนะ ต่อไปก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะครับ